สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงของคุณในช่วงปักแรกนะคะ ของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานชาวธาตุน้ำคนโสดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับพลังงานความรักของคุณ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเปิดเลยนะคะ ธาตุน้ำคนโสด ขอดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงาน คนโสด รอคอยความรักไหมนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทางไกลนะคะ คุณมีความสุขกับชีวิตมากเลยอ่ะ ขึ้นไพ่เดอะฟูลนะคะ บางคนวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะ แล้วก็มีความสุขค่ะ มีอิสระให้กับตัวเองนะคะ ขึ้นไพ่เดอะฟูล แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ เป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงิน ความก้าวหน้านะคะ ความมั่นคงในชีวิตของคุณเองได้ พลังงานของคุณมีเสน่ห์มากนะคะ เฉิดฉายนะ มีออร่านะคะ ด้วยความ เอ่อ independent ของคุณเนี่ยนะ ยิ่งแบบว่าดูคุณสดใสนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ดูมีพลังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็อาจจะยังไม่เจอคนถูกใจไหมนะคะ คุณไพ่สี่เหรียญเนี่ย คุณเก็บนะคะ คุณรักษาหัวใจของคุณเอาไว้นะคะ ในช่วงนี้นะ ยังไม่ได้แบบไปหยิบยื่นให้กับใครไหมนะคะ หรือว่าหวงแหนความโสดนะคะ หวงแหนหัวใจตัวเองอะไรอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับธาตุน้ำ เดี๋ยวมาดูซิ แล้วความรักจะเป็นอย่างไรคะ The Magician นะคะ แปดเหรียญ คือคนโสดธาตุน้ำเป็นคนเก่งมากเลยนะ เก่งนะคะ ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม ความถูกต้องนะคะ เจ้าระเบียบเหมือนกันนะ เก่งอะ่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวนะคะ ในคนคนเดียวอะ่ะ คุณตั้งใจทำงานค่ะนะ ไพ่โดดเด่นขึ้นมาก็คือคุณอาจจะวุ่นกับสิ่งที่คุณให้ความสนใจนะคะ คุณกำลังสนุกกับชีวิตของคุณ Judgment ก็มีความเป็นไปได้นะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ก็ได้ในช่วงนี้ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา เนี่ย เป็นไพ่ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ถ้าคุณอยากเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะไปขอพรก็ได้นะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณเคยขอมาแล้วนะคะ เนี่ย คุณจะได้เจอคนที่ใช่อะค่ะ ขอดูนะ ความรักของคุณเป็นยังไง โอ้จะได้เจอค่ะนะสำหรับคนที่พร้อมนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะเปิดใจก็ได้ คือคุณอาจจะสนใจอย่างอื่นมากกว่าความรักนะคะ คนโสดบางคนนะ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเปิดใจอ่ะ คุณมีโอกาสได้เจอนะคะ เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ จะมีความมั่งคั่งนะคะ จะแบบจะมีความร่ำรวยอ่ะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ถ้าธาตุน้ำคนโสดนะ คุณสนใจในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีเวลา คุณอยากที่จะเริ่มสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณ คุณจะได้เจอนะ ขอแค่คุณเปิดใจนะคะ คนที่เขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ คนที่เอ่อเป็นเนื้อคู่ของคุณอ่ะ อุ๊ย จะได้เจอเนื้อคู่ จะได้เจอเนื้อคู่จริงๆค่ะ คนที่ต่างคนต่างรักกันนะคะ มีความรู้สึกที่เท่าเทียมกัน คนที่เขาพร้อมจะรักและอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ดูแลคุณ คนคนนี้นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เจอกันผ่านการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวได้นะคะ หรือว่าเขาคนนี้เป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะนะ เพราะว่าพลังงานของคุณอะขึ้นมานะคะ เกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ด้วย คนโสดธาตุน้ำเนี่ย บางคนคือแบบไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ กลัวนะคะ กลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวังนะคะ ก็เลยแบบไม่กล้าเปิดใจอ่ะ บางคนนะ ก็เลยไปโฟกัสเรื่องกับ เอ่อ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยเนี่ย คือแบบไม่อยากที่จะเสียใจนะคะ เคยเจ็บ เคยเสียใจกับความรักมาเนาะ เข้าใจนะคะ แต่ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ แต่คุณทั้งคู่มีเคมีที่ตรงกัน หมายถึงว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วแบบรู้สึก อาจเจอกันแล้วรู้สึกสปาร์คนะคะ รู้สึกแบบคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะ จะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก คุณจะได้เจอเนื้อคู่จริงๆนะ ไพ่สี่ใบเนี้ย สิบเหรียญสี่ไม้นะคะ สองถ้วย แล้วก็ไพ่สเตรงค์อ่ะ คือ คุณเนี่ยนะคะ กับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันมากก็ตามนะคะ แต่มีความ เป็นเอ่อ feminine masculine สูงมาก คือดึงดูดกันน่ะ เป็นความต่างที่ลงตัวมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะนะคะ เป็นคู่เอ่อ ที่มี เขาเรียกว่าอะไร มีความผูกพันกันมากๆอะนะคะ ด้วยพลังงานของเนื้อคู่นะ อาจจะผูกพันกันมาตั้งแต่ หลายๆภพหลายๆชาติแล้วก็ได้นะคะ จะมีความแบบ เข้ากันมาก รู้สึกพิเศษ รู้สึกพิเศษกับคนคนนี้ที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นคนโสดธาตุน้ำคุณกำลังจะมีความรักดีๆเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดใจนะ ถ้าคุณมีความกลัวคุณอาจจะต้องเคลียร์นะ เคลียร์พลังงานของคุณนะ เนี่ย คนคนนี้อาจจะทำให้คุณอยากจะเปิดใจก็ได้นะ หรือว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้คุณเนี่ย มีความหวังในเรื่องของความรักนะคะ เขาน่าจะทำให้คุณอะ อยากที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าความรักของคุณจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมา เป็นคนไกลได้จริงๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ คนที่คุณจะเจอเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันสักแค่ไหนคนคนนี้เขาจะพยายามนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเขาทำแบบนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าเขาเป็นพลังงานเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาจะมีการสื่อสารกับคุณอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็ คุณจะมีความสุขมากถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ไวมากนะคะ จะไม่เป็นอะไรที่แบบว่าต้องรอนาน ถ้าเจอกันนะคะ เริ่มพูดเริ่มเจอกันเนี่ยไม่เกินสามเดือนเขาจะต้อง บินมาเจอคุณแล้วนะคะ ไม่ไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งนกมองว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ชัดเจนมากๆด้วยนะคะนะ จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ จะมีความรักดีๆเข้ามาค่ะสำหรับชาว ธาตุน้ำคนโสด จริงๆพลังงานก็ประมาณนี้เลยเนาะ ขอดูซิว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรนะ เพราะว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจน ไพ่ The Moon นะคะ คุณจะได้เจอคนในฝันนางในฝันอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ นะ ความรักที่โรแมนติกนะ เนี่ย ไพ่ Chariot ก็จะเป็นพลังงานของคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เจอกันผ่าน การเดินทาง เดินทางนะทำให้เจอกันนะคะ ความรักที่ใช่นะคะ คนในฝันนะคะ นางในฝันเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอะ ไพ่ Chariot นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณ เขากำลังตามหาคุณอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนที่เขาไม่ใช่อะ คุณต้องรีบออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ นะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เสียโอกาส เสียคนคนนี้ไปนะ เพราะว่าคนคนนี้ เหมือนเขารอเนาะ เขารอให้เราว่างอยู่ บางคนอาจจะโสดแบบมีคนคุยไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปเนี้ย ไพ่ก็บอกว่าคุณอาจจะต้องแบบสละนะคะ สละคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ คุณต้องปล่อยนะ เพื่อคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ บางคนยัง move on จากความสัมพันธ์เก่าๆไม่ได้ คุณต้อง move on แล้วนะ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนเขารอคุณอยู่อะนะคะ บางทีก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับพลังงานด้วยนะ ถ้าใจเรายัง ถ้าใจเราเนี่ยยังแบบ ไม่ลืมคนเก่ายัง move on ไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เจอคนคนนี้ช้านะคะนะ ไพ่บอกว่า เขาเป็นคนที่คุณตามหามาตลอดนะคะ เขาก็เหมือนกันตามหาคุณ ต่างคนต่างตามหากันนะคะนะ บางท่านบางคนโสดมานานนะคะ คุณโสดเพื่อที่จะรอเจอคนที่ใช่ก็คือคนคนนี้แหละ เขาจะเป็น แสงสว่างในชีวิตคุณนะคะ คุณจะเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาดีนะคะ นกก็ขออ่านเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจค่ะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของคุณเองเนี่ย คุณสามารถแอดไลน์นะคะ แล้วก็สอบถามจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ทุกคน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คนโสดนะ สวัสดีค่ะ